พี่น้อง อีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นของสสท็อปที่มีเรื่องโรงงาน Wind Process ก็เคยลงมาพยายามให้เกิดการย้ายสารเคมีหรือว่าสารพิษออกไป ก็มาได้นอกจากจะมาหาเสียงเนี่ยก็มาฟังเสียงของพี่น้องประชาชนว่าการเคลื่อนย้ายออกมาเป็นจริงหรือไม่มีผลอย่างไร ก็เป็นสิ่งสำคัญของพี่น้องชาวระยองในเรื่องเกี่ยวกับขยะพิษ แล้วก็กากสารพิษที่มีเยอะในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมในระยองครับ
พื้นที่ระยองรวมไปถึงภาคตะวันออกเนี่ยเราคาดหวังไว้แค่ไหนครับพี่ทิม
ก็เป็นพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดตราดจนเข้าไปถึงบางนานะครับถนนบางนาตราดเนี่ยเราพาดที่ชลบุรีไปแค่3เขต ก็เป็นเหมือนกับคอริดอร์ที่ตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วก็ก้าวไกลพยายามทำงานมาอย่างเต็มที่ ส่วนตัวแล้วก็มาในฐานะผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยนอกจากจะหาเสียงให้นายกอบจ.ก็ อย่างที่บอกว่ามาฟังเสียงพี่น้องประชาชนด้วยว่าตลอดปี2ปีที่ผ่านมาที่ได้สสไปเนี่ยได้ทำงานอะไรไปถึงไหนก็เป็นกำลังใจให้กับสสแล้วก็คนในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เนี่ยทั้งในระดับประเทศนะครับแล้วก็ในพื้นที่ระยองที่ใกล้กับภาคตะวันออกใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านฝั่งขวามือเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจที่ได้ตัวผู้สมัครนายกอบจ.นะครับพี่ถังทรงธรรมเนี่ยแกเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เรียนจบด้านนี้มาโดยตรง เพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นแล้วก็ไฟแล้วก็ฝนนะครับฝุ่นก็คือ PM 2.5 ที่มาจากโรงงานที่นี่ไฟก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ไฟที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ทำให้เกิดฝุ่นในการเผาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เรื่องน้ำก็เรื่องน้ำท่วมระยองบ่อยๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้คนที่มีโอกาสที่จะเป็นผู้สมัครนายกอบจ.ที่เชี่ยวชาญ สิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดเท่าที่ในประเทศไทยจะหาได้สำหรับจังหวัด คราวนี้มันก็เลยจะได้เห็นว่าในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะมันก็ต้องมีทั้งระดับนานาชาติใช่ไหมครับระดับอาเซียนอันที่หนึ่งในระดับประเทศในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็เรื่องของสภาเรื่องกฎหมายต่างๆอันที่สองแล้วก็เรื่องท้องถิ่นอันที่สามก็รู้สึกว่าในท้องถิ่นเนี่ยมันก็ มีภาระหน้าที่แล้วก็งบประมาณในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ยกตัวอย่างให้เห็นอย่างเช่น เรื่องการย้ายสารเคมีอะไรทั้งอย่างที่มันจะทำให้ฝุ่นฟุ้งเนี่ยทางในสภานะครับพรรคประชาชนสสก็ทำกฎหมาย PRTR ไปนะแล้วก็จะส่งพลังส่งอำนาจมาให้ท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการคนต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มาถูกที่ถูกทางได้อยู่ในพื้นที่ระยองที่มีอุตสาหกรรมเยอะที่อยู่ใกล้กับ ทางประเทศเพื่อนบ้านที่มีการเผาเยอะนะครับก็รู้สึกว่าจะได้นำเสนอที่ทางเลือกนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้โดยตัวก็เลยรู้สึกว่าทางภาคตะวันออกเองระยองเองเนี่ยมันเป็นพื้นที่เหมาะสมที่จะลงพื้นที่วันนี้พอดีครับ
ทีนี้เห็น2-3เวทีแล้วพี่ทิมย้ำถึงเรื่องของความกังวลใจในเรื่องของการคนไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับ
ครับก็ผมดูตัวเลขนะครับจากตอนเลือกตั้งปี 62-66 ที่เป็นเลือกตั้งใหญ่เนี่ยประมาณ 75-76 แต่ว่าพอมันเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นขึ้นมาเนี่ยที่ผ่านไปแล้วนะครับซึ่งอาจจะอนุมานไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นนายกชิงลาออกก่อนแต่อย่างชัยภูมิ30กว่าอุทัยธานี30กว่าใช่ไหมครับเยอะที่สุดอุดรน่าจะราชบุรี66นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ 30 40 50% เนี่ยมันก็อันที่หนึ่งคงน่าจะไม่เป็นผลดีกับระบบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมครับแล้วก็อันต่อมาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดคนไปใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะควบคุมการเลือกตั้งมีการขนคนไปได้อะไรได้ซึ่งอันนี้ไม่ได้เจาะจงที่จังหวัดระยองนะครับต้องพูดให้ชัดแต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ในการเมืองไทยในลักษณะแบบนั้นซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแรงเฉื่อยทางการเมืองที่รู้สึกว่าการเมืองท้องถิ่นไม่มีสมรรถนะทางการเมืองที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้พอไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นในเชิงรัฐศาสตร์เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวตอนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดก็คนก็พูดเรื่องนี้เยอะแล้วก็เห็นว่าปีที่แล้วการเลือกตั้งระดับ ชาติหลายที่เนี่ยคนก็ไปใช้สิทธิ์น้อยญี่ปุ่นคนก็ใช้สิทธิ์น้อยอังกฤษก็คนใช้สิทธิ์น้อยอันนี้มันเป็นเทรนด์ส่วนใหญ่ที่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลจนกระทั่งมาถึงระดับท้องถิ่นที่อันที่หนึ่งก็ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าไม่ได้ข้ามเขตไม่ได้ข้ามประเทศไม่ได้แล้วก็การประชาสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่คึกคักเท่าที่ควรก็ต้องใช้โอกาสนี้ผ่านทาง พี่น้องสื่อมวลชนทั้ง INN ทั้ง PPTV ทั้งช่อง 3 แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ช่วยประชาสัมพันธ์บอกข่าวให้กับประชาชนทั่ว 47 จังหวัดนะครับที่มีเลือกตั้งอบจ.มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับงบประมาณมากมายมหาศาลเป็นภาษีประชาชนทั้งนั้นก็ให้คนที่เป็นพ่อเมืองที่ใกล้ชิดกับปัญหาได้มีโอกาสแก้ปัญหานะครับอย่างในระยองเนี่ยเราเลือกคนที่เป็นมืออาชีพด้านเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นเรื่องไฟแล้วก็เรื่องฝนที่เกิดขึ้นในระยองรบกวนจิตใจพ่อแม่พี่น้องชาวระยองมาเป็นเวลานานเนี่ยก็หวังว่าจะได้นายกอบจ.สิ่งแวดล้อมตัวจริงเสียงจริงในการเข้ามาแก้ปัญหาในระดับท้องถิ่นครับ
อย่าง ค่ะอย่างกกตเองเขาจะจัดบิ๊กเดย์ใน 28 มกราคมเพื่อที่จะรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอบจมันจะทันแล้วก็สร้างความตื่นตัวให้กับประชาชนบ้างไหม
ผมคิดว่ากกต.ก็น่าจะลงพื้นที่ย้ำๆซ้ำๆน่าจะทุกอาทิตย์สัก 3-4 อาทิตย์ไปในโค้งสุดท้ายอย่างเดียวเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือว่าเนื่องจากกกต.ก็ต้องทราบดีอยู่แล้วว่าคนนอกระยองมาเลือกที่ระยองไม่ได้เขาวางแผนการเดินทางไม่ได้นะครับเพราะเขาเดินทางวางแผนเดินทางไม่ได้การที่เขาจะกลับมาก็น่าจะเป็นเรื่องยากก็น่าจะทำล่วงหน้าก่อนหน้านี้เพื่อที่จะให้คนวางแผนเดินทางกลับมาติภูมิได้ แล้วก็คงจะต้องเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการเมืองท้องถิ่นให้เห็นความสำคัญของตัวนายกอบจ.ที่ใกล้ปัญหาสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ
เห็นเมื่อวานคุณธนาธรออกมาบอกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำเพราะว่าบางป้ายประกาศบางที่ข้ามผู้สมัครพรรคประชาชนไปอย่างสมุทรปราการเองก็มีหลายเขตทั้งสจอะไร
ครับอันนี้ก็ต้องย้ำด้วยย้ำไปทางกกต.แล้วก็กกต.จังหวัดนะครับเรื่องความเท่าเทียมในเรื่องความชัดเจนแล้วก็การลงรายละเอียดนะครับบางพื้นที่ หมึกเดินมาหมดที่ผู้สมัครคนใดคนหนึ่งนะครับหมายเลขไม่ชัดประวัติไม่ชัดของคนอื่นชัดกว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยกกต.ก็คงต้องลงรายละเอียดมากแล้วก็คงต้องทำงานให้เร็วกว่านี้แล้วก็บ่อยมากกว่านี้นะครับ
อย่างเมื่อวานคุณทักษิณนะคะไปลงพื้นที่ศรีสะเกษมีการให้สัมภาษณ์บอกว่าในสนามการเเลือกตั้งเนี่ยพรรคประชาชนไม่ได้เป็นคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าพรรคประชาชนก็ลงแข่งในแนวทางของเขาอาจจะในมุมที่ว่าศรีสะเกษไม่มีคนของพรรคประชาชนลงซะมากกว่าผมก็ไม่ได้ฟังว่าคุณทักษิณพาดพิงถึงขนาดระดับทุกจังหวัดหรือว่าเฉพาะศรีสะเกษแต่ที่ศรีสะเกษคุณทักษิณก็พูดถูกครับเพราะว่าพรรคประชาชนไม่ได้ส่งก็คงเป็นการแข่งขันกันระหว่างภูมิใจไทยสำหรับผมในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยพรรคประชาชนพร้อมที่จะแข่งกับทุกพรรคเพื่อที่จะเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งอยู่แล้วครับ
ขอถามพี่ทิมเรื่องฝุ่นนะครับ
ครับเอาเลยครับ
2-3 วันนี้คือฝุ่นมันเยอะมากแล้วก็วันนี้นายกรัฐมนตรีกลับมาแล้วมีอะไรอยากจะฝากท่านนายกไหมครับใน
ก็เท่าที่เห็นเร็วๆเห็นนายกบอกว่าจะให้เป็นวาระอาเซียนก็ต้องเรียนนายกอย่างนี้ว่าอาเซียน Agreement ในเรื่องเกี่ยวกับ Transboundary Pollution เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 2002 นะครับแล้วก็ได้นำสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ปี 2013 เนี่ยค่าฝุ่นอยู่ที่ 400 กว่าเพราะมาจากการเผาของอินโดนีเซียในอุตสาหกรรมปาล์มและอุตสาหกรรมกระดาษถ้าเกิดผู้สื่อข่าวฟังจนถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าประเทศไทยก็มีอะไรที่คล้ายๆกันมาจากประเทศเพื่อนบ้านมาจากการเผาการเกษตรเหมือนกันสิงคโปร์ทำ2อย่างก็คือ1พรบอากาศสะอาดกับ2ก็คือ ใช้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือพรบ ฝุ่นข้ามชาตินะครับ Transboundary Pollution Act ที่สภาของสิงคโปร์ใช้เวลาประมาณไม่ถึงปีในการข้ามกฎหมายนี้พรบอากาศสะอาดของไทยคือไม่ได้ฝากไปนายกอย่างเดียวนะผมตอนนี้ผมก็เป็นประชาชนธรรมดาแล้วก็ฝากไปที่สภาด้วยว่าพรบอากาศสะอาดนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรในการที่จะพิจารณาทั้งที่มันเป็นควรที่จะเป็นวาระเร่งด่วนคราวนี้ถ้า2อันนี้มันไปด้วยกันได้เนี่ยก็น่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยเร็วนะครับเพราะว่าพรบอากาศสะอาดเสร็จเนี่ยผมก็คิดว่าต้องมี พรรคการเมืองเนี่ยเสนอพรบฝุ่นข้ามชาติที่ให้อำนาจรัฐบาลในการ ทำในการลงโทษบริษัทต่างชาติที่ทำธุรกรรมในไทย อย่างบริษัทที่ไปเผาพวกนั้นเป็นบริษัทมาเลเซียเป็นบริษัทอินโดนีเซียแต่ฝุ่นมาถึงสิงคโปร์พอทำธุรกรรมผ่านสิงคโปร์สิงคโปร์ก็สามารถที่จะ มีกฎเหล็กมีการใช้บังคับได้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจคราวนี้นี่คือในระดับนานาชาติในระดับอาเซียนคราวนี้ในระดับประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งกฎหมายมันก็ต้องมีทั้งโครงสร้างอำนาจ ที่อธิบดีกรมควบคุมมลพิษใช่ไหมแต่จะไปสั่งรัฐมนตรีเกษตรจะไปสั่งรัฐมนตรีมหาดไทยเรื่องสั่งรัฐมนตรีคมนาคมโครงสร้างอำนาจมันก็ทำให้บริหารจัดการไม่ได้ตรงนี้มันก็ต้องแก้ไขในระดับประเทศส่วนในระดับท้องถิ่นเนี่ยก็ควรที่จะมีงบประมาณอยู่ที่ท้องถิ่นเยอะๆแล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้อย่างถ้าเกิดเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยก็คิดว่าคุณถังทรงธรรมที่เป็นอดีตข้าราชการเป็นข้าราชการผู้ทรงคุณวุฒิในกระทรวงสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็น่าจะเสริมของผมได้แต่ของผมที่พูดง่ายๆก็คือว่ามันมีมิติระดับอาเซียนนะครับมันมีมิติระดับประเทศแล้วมันก็มีระดับมิติท้องถิ่นด้วยนายกก็คงจะต้องทำให้ครบแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยมันป้องกันมันง่ายกว่ารักษาถ้าเกิดคุณมา ผมดูใน forecast PM 2.5 มัน forecast ได้เนี่ยคิดว่าถึงวันที่1 กุมภาเนี่ยบางพื้นที่ก็ยังจมฝุ่นอยู่ยาวคราวนี้คุณมาแก้ปัญหาครึ่งทางแล้วอะเผลอๆพอคุณรอเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยลมมันพัดเมื่อไหร่ฝุ่นมันหายไปแล้วคุณก็มาเคลมว่าเนี่ยฉันแก้ได้แล้วอันเนี้ยมันไม่ใช่คุณต้อง มันต้องอย่างที่เคยพูดกันไว้ว่า ใครที่จะเป็นรัฐบาลต่อไปในปี 70 เนี่ย แค่3 for 3F แล้วกัน อันที่1ฝุ่น อันที่2ไฟ อันที่3ฝนถ้าเกิดคุณจะแก้เรื่องฝุ่นเนี่ยคุณต้องคิดตั้งแต่ฤดูฝน ถ้าคุณจะแก้ปัญหาไฟเนี่ยคุณต้องคิดตั้งแต่ฤดูฝุ่น ถ้าคุณจะคิดเรื่องเกี่ยวกับฝนเนี่ยคุณต้องคิดตั้งแต่ฤดูไฟ เพราะคุณจะสามารถแก้ปัญหาล่วงหน้าและสามารถทำให้ฝุ่นไฟฝนแล้วกลับมาฝุ่นอีกทีเนี่ยมันเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดคุณมาคิดตอนนี้มันก็ช้าเกินไปยังไงเดี๋ยวเชิญโทษ เชิญ
ค่ะแต่นายกรัฐมนตรีเขาก็ชี้แจงนะคะว่าเขาก็เตรียมการมาตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วแล้ว
จริงๆก็จริงๆก็รัฐบาลเพื่อไทยก็นายก2คนแล้วก็ตามไปดูข้อสั่งการช่วงเวลามกรานี้ของนายกเศรษฐาต้องถามนายกรัฐมนตรีครับว่าคนก่อนนะก่อนที่จะเป็นนายกคนนี้เนี่ยก็เป็นนายกเศรษฐาและไอ้ข้อสั่งการของคุณที่ทำไว้ตอนนี้มันเป็นฝุ่นไปหมดแล้ว <laughs> คือผมมานั่งไล่ดูน่าจะเป็นเนชั่นที่ไปขุดมาให้เราดูผมก็นั่งดูว่าอ๋อให้อวติดตามให้คนนู้นทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยตอนนี้ผลงานมันอยู่ที่ไหน คือถ้าเกิดคุณจะมีข้อสั่งการผมไม่ว่าแต่ถามว่าไอ้ผลงานที่มันต่อเนื่องกับข้อสั่งการเมื่อ1ปีที่ผ่านมาตอนนั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนอันนี้คงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดูว่าพูดแล้วทำหรือเปล่า
อย่างมีข้อวิจารณ์นะคะถึงการ ใช้มาตรการเร่งด่วนอย่างการให้ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีถึงแล้วก็รวมถึงรถเมล์ขสมกด้วยรัฐบาลต้องเอางบไปอุดหนุน140 ล้านบาทหลายคนกังวล
ก็ครับก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เพียงพอนะก็เป็นส่วนหนึ่งยังไม่เพียงพอคราวนี้คุณก็ต้องดู ในกรุงเทพนะครับคือให้หน่วยงานมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาฝุ่นมาวัดเลย คุณจะดูออกครับว่าฝุ่นนั้นนะมันมาจากการคมนาคมคือการเบรกรถมันก็จะเป็นฝุ่นอีกแบบหนึ่งฝุ่นที่เผามาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือสระแก้วเข้ามาในกรุงเทพมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฝุ่นที่มาจากการทำเรื่องเกี่ยวกับการคุมก่อสร้างได้ไม่ดีพอมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคุณก็จะรู้เลยว่า 80% เนี่ยมันมาจากหน่วยมันมาจากต้นตออะไรคราวนี้เรื่องคมนาคมมันก็เป็นแค่เรื่องเดียวคราวนี้มันก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาด้วยเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับรถเมล์เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นควันก็เยอะพอสมควรแต่ก็คิดว่า เข้าใจว่าสกของอดีตพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยผ่านข้อบัญญัติเรื่องรถเมล์ไฟฟ้าคราวนี้พอรถเมล์ขสมกที่เป็นแบบเก่าเนี่ยพอมัน retire ปุ๊บเนี่ยอันใหม่ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดก็ต้องขอบคุณสกของพรรคอดีต ก้าวไกลที่ทำงานอย่างเต็มที่ว่าในอนาคตพอเรามีแบบนี้เนี่ยก็ อาจจะเป็นแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอย่างเดียวไม่ต้องทั้งวันก็ได้ใช่ไหมช่วงเช้ากับช่วงเย็นให้คนเนี่ยไปใช้ขนส่งมวลชนที่มาจากพลังงานสะอาดจากไฟฟ้ามากขึ้นก็น่าจะเกาให้ถูกที่คันมากขึ้นแต่คราวนี้ผมยังไม่มีข้อมูลในมือว่าไอ้ฝุ่นที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเนี่ย 70% มันมาจากการเผา <laughs> มันอาจจะไม่ได้มาจากการคมนาคมสักเท่าไหร่ก็อาจจะไม่แก้ไขได้ปัญหาได้ไม่เต็มที่แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะครับก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร
เมื่อวานมีคนชี้เป้าเรื่องการเผาครับในพื้นที่ภาคอีสานยังมีอยู่เยอะมากเลย ปัญหา
คนนั้นชื่อสรยุทธ์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่บอกว่าใครเผาให้ส่ง DM มาให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็น movement แล้วทุกเพจทุกจังหวัดรวมถึงเพจระยองนี่ใครเผามีอะไรใช่ไหมทุกคนส่งมารวมกันซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่า name and shame policy นายกไปดูที่สิงคโปร์ทำมีคือเปิดมาเลยว่าบริษัทขึ้นต้นด้วยตัว W บริษัทขึ้นต้นด้วยตัว A ทำแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าไอ้พวกไฟ hotspot ทั้งหมดของเราเนี่ยมันทำ geolocation ได้มันย้อนหลังได้เพราะฉะนั้นใครแอบเผาตอนกลางคืนไม่ต้องแอบมันสามารถดูย้อนหลังได้แล้ว geolocation ไปถึงที่นู่นก็จะดูว่าที่ดินของใครเผาเสร็จแล้วเอาไปที่ไหนแล้วเขาก็จะบอกได้ว่าอันเนี้ยมันมาจากบริษัทอะไรไม่เป็นบริษัทอะไรมันก็น่า จะทำได้แม่นกว่าดีกว่ามี hotspot มาโชว์กันเรื่อยๆว่ามันสีแดงขนาดไหนแต่เราไม่รู้ว่ามันไม่สามารถที่จะ trace กลับไปได้มันต้อง trace กลับไปให้ได้ด้วย
ถ้ามองในมุมการเมืองถือว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่กล้า ฟันอะไรที่เกี่ยวข้องกับนโยบเกี่ยวผลกระทบกับ ไล่ไหมครับเพราะว่า
ผมคิดว่าที่ฟันได้ก็คือว่ามันยังไม่ตรงปกกับตอนที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกันกับตอนที่หาเสียง <laughs> ตอนที่มีลักษณะแบบนี้ตอนที่อภิปรายพลเอกประยุทธ์เนี่ย พูดคล้ายๆกันกับเรานะครับมีความชัดเจนในเรื่องการบริหารจัดการจนได้เป็นประธานพรบอากาศสะอาดตอนนี้แต่พอมาตอนนี้มันไม่ได้ตรงกับตอนนั้นหรือว่าตอนที่ผมขึ้นเวทีกับคุณสรยุทธ์ที่ช่อง3คุณอุ๊งอิ๊งน่าจะอยู่ซ้ายมือของผมเนี่ยก็พูดกับเรื่องเกี่ยวกับอ้อยเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อกับผู้นำในอาเซียนด้วยกันในการแก้ปัญหาก็เห็นคุณอุ๊งอิ๊งตอนนั้นตอบได้ดีนะครับตอนนี้พอต้องบริหารจัดการก็น่าเสียดายที่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ได้ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องอากาศหรือตอน หาเสียงไว้ด้วยกันนะครับถ้าทำตามที่ได้พูดไว้ผมก็คิดว่าน่าจะทุเลาหนักเป็นเบาได้นะครับ โอเคเนี่ยให้ลองพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมสักเล็กน้อยพี่อะนะตัวจริงเสียงจริงให้คนไม่รู้จริงอย่างผมพูดไม่ได้ต้องให้พี่พูดผมมันแค่ประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อม
อ๋อครับ อ๋อไม่ครับ
<laughs> คิดเห็นเป็นไงตอนนี้
คือจริงๆเมื่อกี้ พี่ทิมพูดถึง geolocation นะครับอันเนี้ยท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้ทันทีเลยว่ามันอยู่ตรงไหนไปแก้ปัญหาอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พี่ทิมพูดถึงว่าระดับนานาชาติหรืออาเซียนหรือระดับประเทศแล้วก็ลงมาท้องถิ่นเนี่ยเพราะฉะนั้นท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญเพราะฉะนั้นงบประมาณต่างๆเนี่ยก็มีความจำเป็นว่าท้องถิ่นต้องใช้ไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็คิดได้อยู่เรื่องนึงบางเรื่องท้องถิ่นไม่มีอำนาจ แต่ว่าวันนี้เนี่ยระยองเนี่ยเรามีโรงงานมากมายเลยก็ต้องอาศัยความร่วมมือก่อนนะฮะถ้าเกิดเราไม่อาศัยความร่วมมือเนี่ยเรายังไม่มีอำนาจเนี่ยเราก็อาจจะทำอะไรได้ดีกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ทางพรรคประชาชนเองเนี่ยทางสสทางกรรมาธิการเนี่ยกำลังเสนอไอ้กฎหมายเกี่ยวเรื่อง PRTR ที่ว่านะจะได้รู้ว่ามลพิษที่ออกจากโรงงานไปอยู่ไปกำจัดที่ไหนหรือผ่านไปไปอยู่ตรงจุดไหนบ้างแล้วก็กำจัดแล้วได้ผลอย่างไรเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าท้องถิ่นก็ต้องรับรู้รับทราบในอนาคตเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้เรากำลังทำงานเชื่อมโยงกัน ระหว่างพรรคการเมืองระหว่างท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนกันนะว่าเราเองมีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างให้ระยองเนี่ยมันเป็น พื้นที่ที่สามารถเป็นหน่วยตรวจสอบหน่วยทดสอบว่าพรรคประชาชนเราทำงานได้จริง นะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ
เห็นคณะกรรมาธิการอากาศสะอาดนะครับจะเคาะแล้วว่าจะให้นายกอบจแต่ละจังหวัดเนี่ยนั่งเป็นหัวโต๊ะของจังหวัดนั้นในการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นด้วยเนี่ยพร้อมไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดวันเลือกตั้ง
อ๋อ ถ้าระยองพร้อมมากครับ <laughs> จริงๆก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะในยุคนึงอ่ะแต่ว่าวันนี้เราใกล้ถึงประชาชนใกล้ชิดประชาชนเราก็รู้เลยว่าเครือข่ายเราที่เป็นท้องถิ่นเป็นอบต.เป็นเทศบาลต่างๆเนี่ยเขาต้องรู้ฮะว่าตรงไหนที่มันเกิดเหตุการเผาเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยก็คิดว่าเราเองก็ถ้าสามารถทำงานเชื่อมโยงได้แล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยอบจ.สามารถสนับสนุนงบประมาณเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีครับ
ที่ตรงนี้ต้องเชิญชวนให้ไปดูไอ้ดีเบตของหอการค้าระยองที่พี่ไปขึ้นกับผู้สมัครคนอื่นที่บอกว่าไม่มีฐานอำนาจบอกไม่มีฐานอำนาจพี่หันหน้าไปทางซ้ายนี่ให้สสเขาให้ฐานอำนาจท้องถิ่นมาโอเค
ครับ
ขอนี้ มีอะไรไหมครับเห็น
เรื่องขออีกเรื่องสมรสเท่าเทียมพี่ทิม
ครับ
หลังจากผ่านแล้วในฐานะที่ทิมก็เป็นคนที่รณรงค์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็อยู่ในช่วงสมัยสสเนี่ยมองเรื่องนี้ไงบ้าง
ครับ ครับก็ผมก็คิดว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีจากประเทศไทยไปสู่นานาชาติทั่วโลกนะครับเราก็เป็นประเทศแรกในอาเซียนแล้วก็เป็นประเทศที่1ใน40ที่สามารถผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมได้ซึ่งก็เป็นชัยชนะของทุกพรรคแล้วก็เป็นชัยชนะของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะว่าคนที่ถูกกดทับมาก่อนนะครับในอีกหน่อยเนี่ยก็จะเป็นแรงส่งต่อไปในหลายเรื่องในการบริหารจัดการก็ขอแสดงความยินดีกับ คู่รักที่ ได้เข้าพิธีแต่งงานในช่วงตั้งแต่วันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมาขอให้มีความสุขมากๆครับ
หลังจากนี้ต้องไปติดตามเรื่องผลกระทบในกฎการใช้กฎหมายลำดับรองเพิ่มเติม
ผมคุยกับทางไต้หวันครับก็คือทางไต้หวันเนี่ยเขาก็ผ่านกฎหมายมานานคราวนี้เนี่ยมันก็มีลูปโฮในหลายๆเรื่องที่อาจจะไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับว่าการ เรื่องในทหารนะทหารนี่ก็มีหนึ่งเรื่องที่ไต้หวันที่เขาเล่าให้ผมฟังอันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ adoption เรื่องมรดกเรื่องการทำประกันการเคลมประกันอะไรพวกนี้ก็ยังจะพอมีปัญหาอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่อาจจะมีความเชื่อทางศาสนาที่ขัดกันเพราะไต้หวันเขาก็คริสเตียนเยอะใช่ไหมของประเทศไทยก็มีพื้นที่คริสเตียนมีพื้นที่พี่น้องมุสลิมเยอะอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ตามมาผมก็ไม่ได้ต้องแบบว่า คิดเอาเองหมดแต่ก็ไปดูจากในประเทศที่เขาผ่านมาแล้วว่าเขาเจอ roadblock อะไรบ้างก็จะได้พอเจอไปมีนานี่ก็อาจจะต้องไปไต้หวันอีกรอบก็จะเอาข้อมูลมาบอกกับเพื่อนๆสสว่าเฮ้ยมันมีอะไรก็จะได้ทำให้ความรักเป็นความรักได้อย่าง smooth นะครับ